แบบเงิน
สลิง
เป็นเงินไปเลย
เอาไม่มีกระดูกมา
เฮ้ยจริงอ่ะ
เอามาแล้ว
อ่อนๆนี่นะ
เออ
พับได้เหมือนเสื้อผ้าเลยนะ
ฮะ
พับขนาดนั้นเลยเหรอกระดูกไม่มีกระดูกอ่ะ
ถามจริงกูงงมากใครมาตอนนี้
นี่ไง
เออนี่แหละ
ก็ถูก
นี่มา
เหรอ
เอามาแล้ว
ลองดูลองดูเอา
เราเรียกว่าเป็นอะไรฮะนี้
การแสดงโนราตัวอ่อนค่ะ
นี่ตัวอ่อนนี่สุดๆต้อง
บ้านเราก็มีศิลปะสุดยอด
นี่ถือว่าสุดยอด
สวยงามติ๊งแตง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 
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสงขลาค่ะ
สงขลาสงขลา
บ้านเดียวกันเลย
โทษทีอย่างอ้วนๆอย่างนี้จะมันดัดตัวอ่อนได้ยังไงอ่ะมันไม่ติดไขมันไม่ติด
อย่างนั้นก็อ่อนไหมลูก
อ่อนค่ะ
อ่อนเหมือนกันเนอะ
อ่อนเลย
โชว์ให้โชว์หน่อยให้โชว์หน่อย
คุณคนแรกชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ
ชื่อไอครับ
ชื่อไอนะ
อย่างนี้ไม่ติดนะลูกตรงนี้ติดไหมครับ
ติดครับ
ติดเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องดู
ติดใจในเรื่องอาหาร เอาแบบง่ายๆก่อนนะลูกเอาไปไหนท่าไหน
ท่าอะไรลูกอันนี้ท่า
เขาเรียกท่าอะไรลูก
ขี้หนอนนั่งครับ
ขี้หนอน
ขี้หนอนนั่งก็คือถ้าเป็นภาษากลางก็คือกินนอนนะคะ
อ๋อกินนอนนั่ง
ขี้นอนขี้นอน
อ๋อเป็นขี้หนอนนั่งคือกินนอนนั่ง เราลองดูนะ
ขี้หนอนนั่ง
อันนี้คืออะไรฮะ
มีดนตรีได้ป่ะ
โอ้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 
ยังไม่มี
นี่เลยนะ
ฮะ
โอ้
ค่ะ
เอาแรกอธิบายยังไงให้ครู
ความยากก็คือต้องยกขา
ตรงไหน
ตรงนี้ค่ะต้องยกขาให้ได้ระดับ
ใครลองดูใครลองดูได้โอ้ต้อง
มือก็ต้องให้ได้ระดับ
แล้วก็มันจะต้องระดับนี่เลยเนาะ
ต้องได้ระดับ
โอ้
คุณเท่งลองดิคุณเท่ง
ลองให้เหมือนให้เหมือน
เดี๋ยวผมลองทำดูฮะขาตั้งขึ้น
ช่วย
อันนี้ตั้งขึ้น เดี๋ยวขา
ขึ้นอีกขึ้นอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงฮะข้อศอกขึ้นมาเลยฮะ
โอเค
โอเคช่วยค้ำไว้เอาข้อศอก
ข้อศอก
นี่เขาจะพับขึ้นมานี่เลย
จีบจีบอันนี้จีบจีบจีบ
ดันเข้ามา
โอ้ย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 จะได้อีกอ่ะสามโอ้ยแล้วโอ้ย
ถ้าเด็กๆปกติจะยากอย่างนี้ไหมฮะ
ยาก
ก็เหมือนกันใช่ไหมอ๋อเป็นเรื่องปกติอีกสักแบบอีกสักแบบอีกสักอย่างอะไรดี
ใครลูกใคร
อะไรเอาท่าอะไรฮะชื่ออะไรลูก
น้องอะไรลูก
ชื่อมิวค่ะ
น้องหมิว
น้องหมิวเอาท่าอะไร
ลูก
ขี้นอนแป้งค่ะ
เป็นการขี้หนอนดัดแปลงอะค่ะ
ขี้หนอนดัดแปลงก็คือนั่งนอนดัดแปลงอ๋อ
ลูก
ขนาดไม่ดัดยังยุ่งเลยนะเนี่ยนี่มีดัดแปลงด้วย
ขี้หนอนดัดแปลง
โอ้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  สวัสดีครับ
นึกว่าพี่ตาจะส่องกระจก
โอ้ตะกี้แบบ เอาแบบพับเพียบขึ้นมายังยากนี่ยกขึ้นอย่างเงี้ยแล้วยืนขาเดียวด้วย
ดูคุณเท่งดูคุณเท่งฮะ
เดี๋ยวนี้ถามว่าใครทำได้
เท่ง
เท่งเหรอดึงขึ้นมาเลย
ดึงขาขึ้นมา
เกรงไว้แล้วสูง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 อีกนิดนึงสูงนิดนึงโอเคหนูลงหนูลง
ใจกี่น้องกี่เท้า
โอ้
แม่นนี่
ไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ดูโชว์วันนี้ดีกว่าครูวันนี้จะมีโชว์อะไรบ้างครับ
ค่ะวันนี้มีโชว์การแสดงโนราตัวอ่อนค่ะ
นะชมกันเลยนะ
ค่ะ
ชมเลยครับปรบมือ โอ้นี่หัวขบวนเลยนะเนี่ย โอ้ สวยงามสวยงาม โอ้ พอทางใต้ๆเราก็เป็นทางแขกทางชวาเนี่ยนะวัฒนธรรมก็จะใกล้ๆ โอ้ โอ้ สวยงาม โอ้ โอ้ สวยมากสวยมาก โอ้ดูดิ ข้างหน้านี่อ่อนทั้งนั้น โอ้ทุกท่าเลยอ่ะ โอ้โห คุณต้องโชว์ความอ่อนเป็นหลักเลยนะครูนะ แหมหนุ่มนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย โอ้ สวยงาม โอ้โห โอ้ ขาไม่ต้องลงไม่ได้ โอ้ เหมือนก้อนอะไรเลยอ่ะเหมือนเส้นอะไรเลยอ่ะ เหมือนเทพเหมือนเทพ โอ้โห โอ้อะไรอีก โอ้โหขัดอยู่นั่นน่ะโอ้ย โอ้ย
นี่ครูคะ อยากเห็นครู
โอ้โห
ปวดจะไม่ไหวแล้ว
แต่พอเราเห็นถึงลีลาการรำทำไงโอ้โหน่าชื่นใจแทนเด็กๆนะครูบาอาจารย์นะว่ารักษาในเรื่องราวสิ่งต่างเหล่านี้ไว้คือดูแล้วก็ชื่นใจฝรั่งเห็นก็จะต้องทึ่งนะฮะก็ถือว่าเป็นความงดงามนะตามภูมิภาคต่างๆของเราก็อยู่ทางใต้นะฮะดูแล้วก็
งามคนละแบบ
งามมากๆ
งามคนละศิลปะงาน
แต่ว่าเด่นก็คือเรื่องตัวอ่อนนะฮะเอาเขาเรียกฝ่าเท้าไปทัดข้างหูเลยอะนะอ้าวปรบมืออีกครั้งนะฮะแจ้ง มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะ วันนี้เราจะเรียกว่าท้าหรือไม่ท้าไม่รู้เนี่ยแต่ว่าเอาเรื่องตัวอ่อนเนี่ยแหละ ใครก็ได้ นั่นแหละกระเป๋าไปนั้นลองดิ
ไปพัทยาสัก3 คืนไหม
นั่นแหละประมาณนี้ลองเทียบสเกลดูนะตอนนี้เราก็น่าจะหาได้ประมาณขนาดนี้อยู่ที่มันเล็กนี่แหละ
อ่อนบนกระเป๋านี่เลยใช่ไหม
ในนั้นเลย
อยู่ในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋านี่เลยอ่ะปิดเลยอ่ะ
แล้วปิดด้วย
แล้วปิดเลยอ่ะได้ไหม ได้ไม่ได้ ใครก็ได้เลือกมาครูก็ได้
ได้
ได้หมดเลย
คิดว่า ทำได้
นี่
ต้องได้สิ
เจมส์
ครับผมเชื่อว่าทำได้แน่นอนครับน้องๆเขาฝึกฝนมานานพอผมเชื่อว่าทำได้แน่นอนครับ
ยังไงก็ทำได้ 100% 100%
ทำไม่ได้ที่ทำแทน
100% นะ
หกคนบอกว่าได้เลือกมาเลยใครก็ได้ครูก็ได้เราก็ไม่เกี่ยงไปชมเลย มาความยากความง่ายเป็นไงครู
ความยากของกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋า
คือพื้นที่ข้างนอกเนี่ยมันไม่มีจำกัด
ใช่แต่ว่ากระเป๋าใบเล็ก แล้ว เด็กจะสามารถเข้าไปอยู่ในกระเป๋าได้ต้องใช้วิธีการเกรงตัวขดตัวลงไปให้ได้ ค่ะ
แล้วมันต่างกับตอนแสดงยังไงไหม
ถ้าเกิดตอนแสดงพื้นที่ไม่มีจำกัดอะค่ะเขาจะทำยังไงก็ได้
อ๋อแต่อันนี้มันจะจำกัด
อันนี้จำกัด
ครูเลือกใครครับเนี่ย เอามองตากันแล้ว ครูลงเองก็ได้นะ
น่าจะ คนที่เล็กที่สุดอะค่ะ
อ๋อเอาตัวเล็กที่สุดเลย
น่าจะง่ายที่สุด
ครูลงเองใช่ไหม
เราจำกัดสิทธิ์ไม่ได้
โอ้คุณจะถ้าครูลงเองก็กระเป๋านี้แคบปลีเลยเนี่ย
เป็นความสามารถส่วนตัวเราจำกัดสิทธิ์ไม่ได้แล้วแต่จะเลือกไปยังไงครูก็เราพยายามเอาตัวเล็กไว้ก่อน
ค่ะ
ความยากที่สุดมันอยู่ตรงไหนลูก
ด้านหลังค่ะ
ด้านหลังคือมันเป็นไง
คือถ้าตอนนอนต้องเอาจับขามาแล้วมันจะเข็ดหลังด้วย
อ๋อมันเข็ดหลังด้วย
ค่ะ
แปลว่า
คือมันปวดหลังด้วย
มันจะปวด
มันจะเข็ดหลัง
เอาลองงอเราทำสะพานโค้งมันยังเข็ดมันยังปวด
มันยังปวดแต่ว่านี่คือพับเลย
โอ้โห
ยิ่งเจ็บเข้าไปเลย
โอ้แล้วหนูจะทำไงลูก
ต้องดึงขามาค่ะ
อ๋อดึงมาดึงมาอีกเอาดึงมันก็ยิ่งเจ็บใหญ่สิอย่าให้หักนะ ว้าย
โหดมากเลยนะคะ
มีดึงเข้ามาอีกถ้ามันยังไม่ลงก็ต้องดึงมาอีก เอาพี่หนงเปิดดูสิ
มา
เปิด
อุ้ย
ไปนอนในนี้แล้วก็
ลงมาไหนลงฝั่งนี้เนาะ
มันแคบแล้วเนี่ย
มันแคบมากเลยแล้วอย่าลืมนะถ้าเรางอเข้ามาข้างหน้าอาจจะพอเหมือนจะมีลุ้นแต่พับหลังอ่ะ
เรียบร้อย
อย่างที่บอกว่าหลังมันจะเจ็บ
หลังเข็ด
พอได้ที่แล้วใครจะปิด
น้อง
ปิดน้องปิดนะพอปิดมาแตะพอถ้าไม่ไหวก็ร้องโอยนะ มาครูเชิญเลยครับ มาให้กำลังใจยังไงแล้วจะเข้ายังไง เอาเลยหรือเปล่าฮะ
โอ้ชุดก็ใหญ่
เอาเลยนะ
เอาเลยไหมครับ
เอาเลยนะ
ค่ะเอาเลยค่ะ
เอาเลยนะครับโอ้นี่ก้มเข้าไปก่อนนะครับ โอ้นี่ไงนี่ไงต้องจับขาทีละขานะครับโอ้ลงมาแล้วฮะลงมาแล้วนะโอ้นี่ขานะฮะพักตรงนู้นนะครับโอ้ย มาเร็วจับผ้าเข้าเอาฝาปิดโอ้ยเข้าไปแล้วนี่ทุกอย่างแน่สนิทหมดแล้ว
ต้องดูก่อนนะครับต้องปิดก่อนครับ
ปิดแล้ว
ได้ไหมครับ
ปิดแล้วนะครับโอ้ระวังหลังนี่เจ็บ
ว้าว
โอ้โหทั้งตัวที่ตรง หลังนะฮะแล้วขาแล้วข้อเท้ายังพับอีกทีนึงด้วย
สัมภาษณ์ก่อน
มาได้ชูมือก่อนชูมือเอาทำได้ โอ้โห ขั้นตอนที่เขาเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเร็ว แต่ก็ต้องเข้าเร็วนะยิ่งช้ายิ่งเจ็บไหมลูกใช่ไหมให้มันเร็วให้มันเสร็จเลยนะวินาทีของการเจ็บที่พอเข้าไปปุ๊บเราเห็นว่าข้อแรกเลยอ่ะอันนั้นเจ็บไปยัง โอ้เจ็บแล้วนะ ค้างอยู่เจ็บไหม โอ้ถ้าอยู่นานก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะ โอ้โห
อดทนมากเลย
สุดยอดเลยนะ
จริงๆ
ทำได้ มีเรื่องราวดีๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างนี้นะวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับมายังรายการของเรานะครับชิงร้อยชิงล้าน
ว้าวว้าวว้าว